สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกๆคนด้วยครับ ดนละครับบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้ ผมสิพาออกมาเบิ่งนาครับ อัปเดตนาล่าสุดครับ หลังจากที่ มีฝนตกครับพายุเนาะ ช่วงเมื่อกี้มันแล้งครับ เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ บ่รู้ว่าสิถ่ายหยัง <laughs> มันแล้งแรงครับ นี่เพิ่งมีน้ำครับนี่ ฟังเสียงน้ำเลยครับ น้ำอันนี้มันคือมันหล่นครับ ปล่อยให้มันหล่นลงมาเลยครับ ข้าวงามๆครับ กอใหญ่แรง ข้าวกำลังงามครับ อันนี้นาลุงครับ ข้างเทิง ข้างเทิงนี่เป็นนาผมครับนี่ ข้างล่างนี่เป็นนาของลุงครับ ย่างลงไปบ่ได้ครับ มันหล่มแรง อืม ฮอยผมย่างลงไปละ มื้อนี้ได้เวลาดีครับ ออกมาเบิ่งทุ่งครับ ฝนบ่ตกแล้ว แต่ว่ามันก็มีเมฆคือเก่าพู้นครับ มีความรู้สึกว่ามันสิตกคือเก่าครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนำแหน่เด้อครับ เด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องผมแหน่เด้อครับ ช่วงเมื่อกี้มันบ่มีหยังสิถ่ายให้เบิ่งเลยครับ เพราะมันแล้งครับ อันนี้คือปล่อย ปล่อยน้ำออกครับ <laughs> น้ำมันล้นนะ นี่ครับ น้ำเต็มเลยครับนี่ โน่นนี่ ข้าวผมบ่ทันได้หว่านปุ๋ยจักเทื่อเด้อครับนี่ เพิ่งมีแต่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครับ ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเลย ไร่ ไร่หนอง ไร่หลุบทางพู้นครับ เพิ่งใส่อั่น เพิ่งสิตัดใบมันครับ น้ำมันล้นครับ อันนี้นาลุง นาลุงมันสิหลุบๆจักหน่อย เพราะว่าลุง ลุงปรับดินนะ หน้าดินใหม่ครับ น้ำล้น นี่ครับ เป่งน้ำออกครับนี่ มันล้น มื้อนี้ผมสิออกมาเก็บมะเขียบเนาะครับ มะเขียบต้นนั้น ต้นนี้ มืดบ่ครับ ย้อนแสงเดะนี่ผมว่า เหมือนมือจักหน่อย ย้อนแสงครับ เขากำลังงาม กำลังเพิ่งได้น้ำครับนี่น้ำเต็มเลย ช่วงเมื่อกี้นึกว่ามันสิตายแรงครับเกือบได้สูบใส่สองเทื่อพุ่นครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเก็บมะเขียบน้ำกันครับ ถ้ามันมีลมมีเสียงลมเสียงหยังผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าบ่มีแนว กรองเสียงครับ อยู่ทุ่งนามันก็สิลมแห้งจักหน่อยช่วงนี้ นี่ครับมะเขียบต้นมะเขียบ สิมีหมากสุกบ่ หมากมันหลายอยู่ครับแต่ว่า มันอยู่ใต้ใบโพดครับหาบ่เห็น เดี๋ยวนะอู้ทางพุ่นหมากหลายดิ นี่หมากนี่สุกบ่ บ่ทันสุก เดี๋ยว ฮึบ สิไปเอาได้บ่ถอดเกิบกัน ผมเห็น หมากซุ่มหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับ สุกบ่ ดิบอยู่ นี่ดินี่นี่ นี่นี่ เฮ้ยนี่นี่สุกครับ เก็บกันโอ้หลุดเหรอ <laughs> หลุดขัวมาแบบนี้สุกแน่นอนตาตี เบิ่งอีกกันครับนี่วะ มันมีแต่หน่วยดิบครับ หมากหลายๆเลย หมากเต็มเลย เบิดหลัง เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งต้นเทิงคูสาต่อครับ เขา เขาผมบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยครับนี่ล่ะไอ้ฝนฝนเช้าเนี่ยครับสิใส่ปุ๋ย มันเลยสิบ่เขียวแบบว่า เขียวคือเพิ่นน่ะเนาะครับเพราะว่ามันมีแค่ฝุ่นขี้ไก่ ตอนนี้ได้แค่ฝุ่นขี้ไก่ครับ ฝุ่นขี้ไก่มันสิเขียวมันสิ ค่อยๆเขียวไปครับ มันสิบ่เขียวทันใจคือปุ๋ยเคมีเด้ ตรงนี้นี่ตัดใบครับนี่ ตัดใบมันสิเกิดโรคครับช่วงมันแล้งเนาะมันบ่มีน้ำมันสิมักเป็นโรคครับ เป็นเพลี้ยเพลี้ยกระโดดไหมครับเพลี้ยไฟเห็นไหม นี่ ให้นี่จะเป็นเพเป็นเพลี้ยเป็นเพลี้ย ทุกปีเลยครับนี่ แต่ว่าไอ้ถ้าเกิดเราตัดใบออกปุ๊บแล้วน้ำมาแบบนี้ หว่านปุ๋ยแบบนี้ งามครับแต่กอดีกว่าหมู่เลย ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละครับ ตอนแรกนึกว่าสิบ่ได้กินข้าว อ่าก็เลยตัดใบครับตัดใบแล้วนี่น้ำมาน้ำขัง มันแตกยอดขึ้นเอาปุ๋ยหว่านนี่ แตกกองามครับ หม้องนี้เขาสิหนักที่สุดเลยครับหม้องที่ตัดใบนี่ อีกต้นหนึ่งครับมีหมากบ่ มีหมากครับแต่ว่าไม่มีลูก อึ๊บ <laughs> พอผมนอนอยู่เถียงเองเลง นี่ ให้ในงามทุกปีครับแต่ว่า ตัวเขาบ่นักครับ มันทีโพดในความคิดผมนะ นะครับมาเบิ่งมาเขียบ น้ำเต็มสาแล้วครับบัวเต็มสาเลย นี่ครับมาเขียบ นิดนึง เอาบ่สุกครับ น้อยหนาครับ บ้านผมเอิ้นมาเขียบ เห็นบ่ หมากหลายเด้ครับพุ่นนะ นี่หน่วยหนึ่ง สุกวันนี้เอานี่ก็บ่สุก เฮ้ยหน่วยนี่มาลุ้นกันพี่น้องนี่หน่วยนี้มันตาตีเด้สิสุกบ่ แงว <laughs> อีกมือหนึ่ง <laughs> มันตาตีซื่อๆเดี๋ยวมันบ่สุกครับ <laughs> ไป อันนี้ก็ อันนี้ผักอีตูกำลังสิแตกขึ้นมาอีกครับนี่นี่น้อยๆในมันหล่นลง สิได้ดึงต้นแห้งๆออก มื้อนี้สิมาเอาตะไคร่น้ำครับ พาตะไคร่เบิดกินนี่ตัวนี้ครับมาเขียบหลาย นี่ มาเขียบตัวนี้ ผมบ่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยังครับมันสิออกเหลืองๆแดงๆจังซี่นี่สีทองๆจังซี่ แต่ผมสิบอกว่า เนื้อมันเป็นมะเขียบหนังครับแต่ว่ามันเป็นหนังที่แบบโคตรเหนียวเลยครับเหนียวกินดีครับแซ่บ เหนียวแบบ เฮ้ยนี่นี่ตาตีเหรอเนาะพี่น้องเอาโหลดเนาะไปบ่มเอา กินดีครับตัวนี้เหนียวแบบว่า เหนียวหนึบเลยอะครับ เหนียวหนึบ เหนียวแซ่บ มาเขียบสองหน่วย ตัวนี้ก็หมากหลายพี่ครับหมากลงมาพี่ต่ำๆพี่ นะ บ่สุก ไม่สุกไม่สุก บ่สุกจักหน่วยเลย หรือว่าพ่อผมเก็บไปแล้ว หมากหลายครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้แซ่บ นึบดีเหนียว เหนียวสึกใจแห้ง เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับนี่ ซุ่มนี่ นี่เด้ซุ่มหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งวุ้นหน่วยนี่ใหญ่แต่ว่าบ่สุกครับนี่ก็คือกัน บ่สุกติดดินเลยครับ โอ้ย ฝนมืดมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันสิตกอีกแล้ว นี่มะม่วงผมปลูกเมื่อนั้น ตรงนี้มันถือยาครับ พอมันฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ไกลๆมันนะมันถือยอนเลยเป็นแบบนี้ มันกำลังสิตั้งตัวใหม่กำลังสิแตก หน่อใหม่อีกผมสิมาเอาตะไคร้ ตะไคร้พี่น้อง ฮะ มาเอาตะไคร้ ผมสิถอนเลยครับเพราะตอนนี้มันขึ้นโคนแล้ว สิเอาแบบนี้เลยนี่ นี่ครับ ผมสิเอาแบบนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นโคนแล้ว สิสิไปตัดใบเอา มันขึ้นโคนนะ ตะไคร้ซุ่มนี้มันขึ้นโคนนะครับ นี่ นี่มันขึ้นโคน ถอนเลย อยู่เฮือนเนี่ยกินตะไคร้เปลืองครับ ใส่แกงใส่หยัง เดี๋ยวจังมาตัดใบเอาครับ เออนี่ต้นอันมักซิดาครับ เขาเอิ้นอะไรนะแดงสยามมันบ่ นี่ หมากฝรั่งเขากำผม กำลังสีงามเลยครับนี่ อันนี้กูพ่อปลูกกล้วยไม้ต้นกล้วยไม้ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจังสิมาตัดเอาใบมัน ต้นมะม่วงที่ แซ่บที่สุดในโลกครับ <laughs> บ่รู้ว่ามันพันธุ์หยังแต่ว่าในน้อยๆในบางๆแต่หน่วยโคตรใหญ่เลยครับ ต้นบักเวอร์ครับ ผ่านแล้งมาได้สุดยอดอีหลี ต้นบักเวอร์เนาะถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์มันเดี๋ยวผมสิตอนไว้ท่าเด้อ นี่ไร่นี้ที่ผมปลูกผักเนาะ ก็กำลังงามแล้ว ไร่นี้ที่ผมปลูกผักน้ำเด้มีน้ำเด้พี่น้อง น้ำล้นเลยเห็นบ่ครับนี่ น้ำล้นฝั่งแล้วครับ อันนี้เขียวๆนี่หญ้าปองครับไม่เกี่ยวไปให้งัวเด้อครับ นี่ น้ำอันนี้เป็น ฝั่งหนอง สิล้นแล้ว ติชติชติชพอผมนอน นี่เด้พอเราเก็บมาเลย มาเก็บนี่ ถ้าพ่อผมบ่เห็นหน่วยสุก นี่เด้ เก็บมา
มันคงโดนนะหีแม่นมันผมแบบ
<laughs> บ่หงตาย <laughs> อันนี้พอเราทาบอัน มะม่วงกระเซ็นครับเห็นบ่กำลังสิเป็นหยอดกำลังติด ทาบมะม่วงกระเซ็นไว้ อันนี้เป็นหมากสีดาหน่อยหมากดกๆครับพี่น้องเคยกินบ่ สีดาหน่อย อืมแซ่บเด้กินกัน สีดาแดง
เขาถึงมันตัดถิ่มดูถูก
อืม
ตัดต้นพิษพิษต้นนี้
อืม หมากหลาย
ที่ละเขาแซวนี่ที่ละเขาแซวแซว
ง่ายง่ายพี่ มันเป็นพันธุ์หน่อยครับมันสุกแล้วอืม ครับครับ ในมันจะอ่อนๆไหม ในมันอ่อนเนี่ยครับ อืม ยำในเลยหน้าบะแข็ง อันนี้อ่อนอืม หมาโลครับ พี่น้องบ่เห็นว่ามันหมาเขียว
ผมไม่ไฟของห้องหนึ่ง อยู่โคนต้นห้อง โคนลมเดียวลมอยู่
อืมสีดา อันนี้มะม่วงโชคกันนั่นผม <laughs> เป็นหน่วยเดียวครับ บ่มีคนมาหลากความดีครับ <laughs> อืมสีดาเห็นบ่ครับมา สีดาหน่อย นี่คือใหญ่สุดมาแล้วเด้ครับนี่ ใหญ่สุดได้ส่ำนี้ล่ะนี่ หน่อยๆจังซี่ แซ่บเนี่ยมันรู้อ่ะ มันบ่โฟกัส หวานครับ แน่มันจะกรอบๆ กินได้ข้างในเลย อันนี้มะม่วงอันมหาชนกครับ กำลังงามเนาะ นี่ครับที่น้องผมมาตัดหญ้า โอ้แม่นตัดหญ้าตัดใบเขาครับนี่ มันงามเกินเนาะมันต้องตัดออก เพราะฉะนั้นมันสิล้มแล้วมันบ่ได้ห่วง <coughs> มันสิเบาครับ ตัดตัดรอบเดียวบ่พอเดะนี่อาจจะได้ตัดอีกสักรอบ กว่ามันสิกว่ามันสิมานนี่ เขียวครับธงนี่ หม้องนี้แฮงหม้องนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ น้ำปุ๋ยเห็นเจ้าไหลลง <laughs> มันเป็นไฮรูปมันก็งามอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำ น้ำขึ้นฮอดฝั่งแล้วครับ อืม อืม บัวขึ้นมาฮอดพี่ละบัว โอ้ฝนตกฝนตก อืมฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดแล้ว มาเบิ่งผักครับนี่ พ่อย้ายผักมาปลูกนี่กะเพรา กะเพราเก็บไปผัดกันนะ ต้นมะเขือพ่อมาปลูกใหม่ครับอืม ตับต้นมะฮุ่ง ต้นอัน ต้นมะฟ้านี่เก็บไปหลายหน่วยเด้อครับอยู่เรือน มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ มะฟัก อืม อืมเก็บไปหลายหน่วย อุ้ยฝนสิตกพี่น้องอืม ฝนมาแล้ว สิฝากพี่น้องไว้แค่นี้ซะก่อนเด้อครับเด้อฝนสิตกแล้วครับตรงนี้ ฝนมาแล้ว ลอยผ่านหัวผมไป <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมในเด้อครับพี่น้องเอ้ยเฮ้ยพี่น้องผมเห็นหมากฟ้าคือพุ่น ผมสิพาไปเบิ่งดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปิด มาครับพี่น้องผมพาเบิ่งหมากฟักนี่ สี่หน่วยสามสี่หน่วยเห็นบ่ สามสี่หน่วยนะหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่เด้เนาะ ปาด อันนี้หาหน่วยมีอยู่หาหน่วย อันนี้คือพอแล้ว เก็บเมียเราด้วยครับส่วนหนึ่งล่ะส่วนหนึ่งเป็นหมากหลายอยู่ด้วยครับเก็บไปกินอ่ะนะ หมากหลายแต่ว่า เอ้ยผักขา เอาผักขาก็งามงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำเด้อครับลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปมันสิยาวผลเนาะครับเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ